แนวทางการเลี้ยงหอยโข่งใต้ตัวใหญ่เนื้อเยอะ การเลี้ยงหอยต่างๆเพื่อเป็นช่องทางในการสร้างรายได้เสริมหรือรายได้หลักนั้นโดยที่นิยมก็จะเป็นการเลี้ยงหอยขมหอยเชอรี่ทั้งเชอรี่ทั่วไปกับเชอรี่สีทองหอยปังหอยโข่งหรือหอยนาและหอยโข่งใต้โดยความแตกต่างของหอยโข่งหรือหอยนาที่พบเจอในภาคกลางภาคอีสานและเหนือนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายกันขนาดไม่แตกต่างกันแต่หอยโข่งใต้ที่พบเจอทางภาคใต้นั้นรูปร่างทางกายภาพก็คล้ายหอยโข่งนาทั่วไปแต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดการวางไข่ของหอยโข่งใต้นั้นจะวางไข่เหนือระดับน้ำเช่นตามต้นไม้กิ่งไม้ที่ขึ้นเหนือน้ำคล้ายๆหอยเชอรี่โดยลักษณะไข่ที่วางจะเป็นเหมือนมีรังห่อหุ้มไข่อีกทีแต่หอยโข่งทั่วไปหรือหอยนานั้นจะวางไข่สีขาวในดินและรังของหอยโข่งใต้นั้นจะเจอทั้งสีขาวและสีส้มนวล บ่อเลี้ยง บ่อที่ใช้เลี้ยงนั้นก็เหมือนการเลี้ยงหอยโข่งนาหอยเชอรี่คือเลี้ยงในบ่อซีเมนต์บ่อผ้าใบ กระชังบกบ่อดินหรือในภาชนะอื่นๆที่กักเก็บน้ำได้และมีขนาดเหมาะสมส่วนขนาดบ่อนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการปริมาณหอยเพื่อบริโภคจำหน่ายเป็นรายได้เสริมหรือหลักเพราะหากเลี้ยงขายจริงจังแบบกิโลกิโลก็ต้องเป็นบ่อขนาดใหญ่หรือบ่อดินไปแต่ถ้าขายเพื่อเป็นรายได้เสริมเพราะมีรายได้จากทางอื่นอยู่แล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากหรือเน้นขายแค่พ่อแม่พันธุ์ขายไข่ขายลูกหอยก็เป็นบ่อซีเมนต์บ่อผ้าใบไปเพราะจัดการง่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่และงบประมาณของเราด้วย การเตรียมบ่อ สำหรับบ่อซีเมนต์ใหม่ต้องปรับสภาพบ่อก่อนโดยใส่น้ำให้เต็มบ่อและใส่ต้นกล้วยสับลงไป แช่ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หรือจะใช้น้ำส้มสายชูก็ได้ สามารถไปดูคลิปสามวิธีแช่บ่อปูนที่เคยลงไว้ก็ได้นะครับ เมื่อแช่ครบตามกำหนดจึงล้างบ่อให้สะอาดแล้วตากบ่อให้แห้งถ้าเป็นบ่อซีเมนต์เก่าให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำด่างทับทิมให้ทั่วจากนั้นก็ล้างบ่อตากบ่อให้แห้ง โดยบ่อปูนนี้ควรทำช่องทางระบายน้ำล้นและน้ำทิ้งจะด้านข้างหรือกลางบ่อริมบ่อก็ตามสะดวกเพื่อความสะดวกในการคงระดับน้ำตามที่ต้องการและการเปลี่ยนถ่ายน้ำล้างบ่อ จากนั้นเติมน้ำในบ่อให้ได้ระดับลึกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร ใส่พืชน้ำ จอก แหน ผักตบ ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากไม่น้อยเกินไป วางขอนไม้หรือกระเบื้องพาดลงบ่อ หรือจะตั้งท่อนไม้ ท่อ พี วี ซี ไว้ เพื่อให้หอยขึ้นมาพักและวางไข่ หากบ่ออยู่ในที่โล่งแจ้ง ควรมีหลังคาหรือสแลนไว้กรองแสงบังแดด หากในบ่อมีลูกยุง ก็สามารถปล่อยลูกปลาหางนกยูงลงไปกินได้ ส่วนบ่อดินนั้น ก็ทำเหมือนการตากบ่อเลี้ยงปลาทั่วไป ตากพื้นบ่อให้แห้ง พร้อมทั้งปรับสภาพก้นบ่อให้สะอาด ใส่ปูนขาวเพื่อปรับสภาพของดิน โดยใส่ปูนขาวในอัตราประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ใส่ปุ๋ยคอกเพื่อให้เกิดอาหารธรรมชาติ โดยใส่ปุ๋ยคอกในอัตรา สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมต่อไร่ นำน้ำเข้าบ่อ โดยกรองไม่ให้ศัตรูของลูกหอยเข้ามากับน้ำ เช่นพวกปลาไหล ระดับน้ำลึกประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร จัดระบบนิเวศให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของหอย คือมีพืชน้ำ จอกแหน มีกิ่งไม้หรือวัสดุต่างๆ ที่ให้หอยขึ้นมาวางไข่ได้ ควรเตรียมบ่อเหล่านี้ก่อนสั่งซื้อหรือหาหอยมาลงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการลงเลี้ยง น้ำที่ใช้เลี้ยง หากเป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาติทั่วไป เช่น ห้วยหนองคลองบึง หรือแม่น้ำ หากมั่นใจว่าไม่มีสารเคมีปะปน ก็สามารถนำเข้ามาใช้ได้เลย อาจกรองด้วยตาข่ายตาที ป้องกันสัตว์ไม่พึงประสงค์เข้ามา เช่นพวกลูกปลากินเนื้อ ปลาไหล หรือปลิงเป็นต้น หากใช้น้ำบาดาลหรือน้ำประปา ก็อาจจะเปิดใส่บ่อ หรือภาชนะทิ้งไว้ สามถึงห้า วัน ค่อยนำน้ำมาใช้หรือปล่อยหอยลงไป ซึ่งน้ำบาดาลแต่ละพื้นที่นั้น ก็จะมีแร่ธาตุมากน้อยแตกต่างกันออกไป บางที่เลี้ยงได้เลย บางพื้นที่ก็เลี้ยงไม่ได้ ก็ต้องตรวจสอบคุณภาพน้ำของเราเองในเบื้องต้นก่อน หรือลองปล่อยเลี้ยงในจำนวนทดลองน้อยๆดูว่าเลี้ยงรอดหรือไม่ ส่วนน้ำประปานั้น ความเข้มข้นของคลอรีนก็อาจไม่เท่ากัน การพักน้ำเพื่อให้คลอรีนระเหิดระเหยไป จึงเป็นวิธีที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์น้ำที่สุดในเบื้องต้น พันธุ์หอยโข่งใต้ พันธุ์หอยโข่งใต้นั้นไม่ได้มีกระจายในธรรมชาติทั่วทุกภาค ก็อาจจะต้องหาซื้อจากผู้เลี้ยง ซึ่งก็มีขายทั้งแบบพ่อแม่พันธุ์ ลูกหอย หอยรุ่นหอยขุน และขายไข่ ซึ่งแหล่งจำหน่ายก็ตามกลุ่มเลี้ยงหอยโข่งในเพจ ในกลุ่ม Facebook หรือใน Shopee Lazada ก็มีพ่อค้าแม่ค้าจำหน่ายขายเช่นกัน หรือถ้าใกล้ฟาร์มเลี้ยงก็ยิ่งดี เข้าไปเลือกและขอข้อมูลการเลี้ยงก็จะยิ่งสะดวกกับเรา โดยพ่อแม่พันธุ์ที่เหมาะสมกับการขยายพันธุ์จะอยู่ในช่วงอายุ แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีกำลังดี อาหารที่ใช้เลี้ยง อาหารที่ให้หอยโข่งใต้กินนั้นก็มีหลากหลาย เช่น พวกพืชน้ำต่างๆ อาทิ สาหร่าย แหน ผักบุ้ง ใบมะละกอ ใบต้นผงชูรส ใบมัน ใบทูน ผักต่างๆ อาหารปลาดุกเล็ก เป็นต้น การให้อาหารนั้นควรให้พอดีพอดี อย่าเยอะจนเกินไป เพราะถ้าหอยกินไม่ทัน ก็จะตกค้างเน่าเสียภายในบ่อ เป็นปัญหากับหอยภายหลังได้ วิธีการปล่อยพ่อแม่พันธุ์ เมื่อเตรียมบ่อและได้พ่อแม่พันธุ์หอยมาแล้ว ก็เตรียมพร้อมที่จะไปลงบ่อ โดยหอยหากจับมาจากธรรมชาติ หรือซื้อมาจากฟาร์มใกล้บ้าน ก็ปล่อยลงบ่อได้เลย แต่หากสั่งออนไลน์มา ส่วนมากผู้ขายจะทำการจำศีล ให้หอยหลับไหล แล้วส่งมา ผู้เลี้ยงก็ต้องปลุกหอยก่อน โดยนำหอยไปวางไว้บนวัสดุที่ลอยน้ำได้ เช่น แผ่นไม้ แผ่นโฟม จากนั้นใช้น้ำในบ่อพรมตัวหอยให้ทั่ว แต่อย่าให้ตากแดดหรือโดนแดดจังๆ ปล่อยไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หอยก็จะค่อยๆขยับ ตื่นและคลานลงน้ำไปเอง หรือหากเป็นบ่อดิน ก็วางริมบ่อปริมๆน้ำได้เลย โดยอัตราการปล่อยนั้นจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวต่อตารางเมตรกำลังดี เพราะหอยโข่งใต้ตัวใหญ่มาก หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน แม่พันธุ์ก็จะผ่านการผสมพันธุ์และวางไข่ออกมาให้เห็น ซึ่งไข่หอยโข่งใต้จะมีลักษณะเป็นรังห่อหุ้มไข่อีกที รังหอยที่พบจะมีสีขาวกับสีส้มนวล และการวางไข่จะวางเหนือน้ำ ตามวัสดุเหนือน้ำต่างๆ ท่อนไม้ กิ่งไม้ ขอบบ่อ คล้ายการวางไข่ของหอยเชอรี่ จะไม่วางในดินหรือบนดินเหมือนหอยโข่งนาและหอยปัง วิธีการฟักไข่ เมื่อเห็นแม่พันธุ์หอยโข่งใต้วางไข่ ก็ให้เตรียมกะละมังและใส่น้ำประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ใส่จอกแหนลงไปพอประมาณ จากนั้นนำไข่หอยวางในตะกร้าหรือตะแกรงที่มีรูมีช่อง สามารถให้ลูกหอยเล็ดลอดออกไปได้ จากนั้นนำไปวางไว้บนกะละมังให้สูงอยู่เหนือน้ำ หรือจะนำไปวางเหนือน้ำในบ่อเลี้ยงเลยก็ได้เช่นกัน คือวางยังไงก็ได้ ขอแค่อยู่เหนือน้ำอย่าให้ไข่จมน้ำ และอย่าให้ไข่แห้ง หากอากาศร้อนมากๆ ให้ฉีดพ่นสเปรย์น้ำได้ อาจจะ สามสี่ วันครั้ง หรือจะเอาผ้าเปียกหมาดๆ วางแล้ววางไข่บนผ้าก็ได้เช่นกัน แต่อย่าให้แฉะชื้นมากจนเกินไป จากนั้นก็จะนำกะละมังไปวางไว้ในที่โปร่งแสงไม่ทึบหรือมืดมากพอมีแสงรำไร เสร็จแล้วก็รอไข่ฟักซึ่งจะใช้เวลาราว สิบถึงสิบห้า วันไข่ก็จะฟักออกเป็นตัวและหล่นร่วงลงน้ำเองอาหารในช่วงนี้ก็จะเป็นตะไคร่น้ำพืชน้ำผักและคอยเฝ้าระวังศัตรูลูกหอยเช่นกบ เขียดนก หนูและมดเป็นต้น ระยะเวลาการเลี้ยง หลังจากลูกหอยฟักตัวลงมาในบ่ออนุบาลระยะนี้ลูกหอยจะกินสัตว์น้ำขนาดเล็กภายในบ่อหรือพืชน้ำที่เราให้ไว้เลี้ยงอยู่ในบ่ออนุบาลประมาณสองเดือนเมื่อลูกหอยโข่งใต้มีขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะนำไปเลี้ยงลงในบ่อปูนที่ใหญ่ขึ้นหรือลงในบ่อดินจากนั้นก็เลี้ยงต่อไปอีกสี่เดือนก็จะได้หอยโข่งใต้ที่มีไซส์ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัวต่อกิโลกรัมที่พร้อมจำหน่ายได้ระยะเวลาตั้งแต่ฟักตัวออกมาอยู่ที่ประมาณหกเดือนครึ่ง หากจะเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็เลี้ยงต่อไปให้ครบแปดเดือนหรือหนึ่งปี โดยพ่อแม่พันธุ์สามารถเลือกจับได้ตอนกลางคืนเพราะหอยจะเข้าคู่กันก็เลือกเพื่อนำไปขยายพันธุ์ต่อหรือจำหน่ายต่อไป ตลาด ในส่วนของตลาดนั้นก็เหมือนหอยชนิดอื่นๆคือต้องกล้าเข้าหาตลาดเองเช่น ขายตามตลาดสดตลาดนัดร้านค้าที่ปรุงกับข้าวจากหอยร้านส้มตำและอีกช่องทางคือตลาดออนไลน์โซเชียลต่างๆซึ่งจะเข้าถึงกลุ่มคนได้มากรวมไปถึงการแปรรูปเป็นเมนูต่างๆจำหน่ายซึ่งเหล่านี้นั้นเป็นเพียงแนวทางเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจเลี้ยงส่วนจุดหมายปลายทางความสำเร็จนั้นก็อยู่ที่ตัวผู้เลี้ยงเองสวัสดีครับ